สวัสดีครับ วันนี้ผมมาส่งงานติดตั้งไฟ Ambientlight ในรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่า ซีรีส์ เจ็ด นะครับ ตัวนี้ตำแหน่งในการติดตั้งจะเป็นตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะครับ ตำแหน่งที่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตำแหน่งก็จะเป็นเส้นบนนะครับ มีสองเท้าให้หน้าหลังนะครับ เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนประตูหลังก็จะประมาณนี้ครับ โอเค โอเค เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันครับ นี่ครับ ตำแหน่งเนียนๆเลยครับ สำหรับซีรีส์เจ็ดตัวนี้ ตัวนี้ควบคุมผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือเราสามารถ custom ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสีหรือว่าฟังก์ชันต่างๆได้นะครับ ก็คือเหมือนในรุ่นอื่นที่ผมรีวิวไปเลยนะครับ ส่วน อของเดิมก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ของเดิมก็โซนล่างเขาก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ผมปิดฟังก์ชันไว้นะครับโอเคครับ สวัสดีครับ